ไป
ครับ ครับ ไปไหน
ไป ดะดะ
ไปหาแดก
บอ
นี่
ดะ
สิไปทำไมแดดร้อน
ดะดะ
รู้แล้ว อันเนี้ยมันกันแดดได้นะ ร่มก็กันแดดได้สิครับ แล้วจะไปหาแดดทำไม มันร้อน แม่ เออ นั่ง นั่งแล้ว เออ นั่นแหละ เออ เอา
แม่
อืม
น้ำ
อืม
น้ำ แม่ แม่ แม่
อืม ให้อ้ายเข้าบ้านนะครับ คือหยัง คือหยัง ไม่ย้านติ กลัวไหม
บ้า
ฮะ กลัวบ่
บ้า